พอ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  ไอ้หนูจะพอ วิ่งของ
โอ้ยยืนให้ไปหน่อยผิดได้ไหม
ว่าจะบาท
บอกยืนให้หน่อยผิด
ยังดวงนะ
เอาเลยกันที่นั่งอยู่นี่แล้ว
ที่มาหลายหลักแค่
เอาไปเบิร์ดเลยเดี๋ยวเจนุ
บ่เห็นด่า
เสียงหัว
เห็นด่า
ไปไหนนี่พ่อพี่มอนจะไปเฮ็ดมาไล่มืออื่น
พ่อให้ พ่อให้ลามาเลย
ไปเรียน
อะไรขึ้นครับถูกป่ะ
นับแล้วพี่น้อง เก้า
พ่อแล้วพ่อเราตกอะไรตก
เอา12เป็น120 ล้าน
เอา120 ล้าน
ให้ไปเลย12เป็น120 ล้าน
พ่อพ่อ
ฮะ
พ่อใส่
เพื่อน
1,200 ล้านนี่พ่อให้มัน
พอให้ไปแล้ว ปีแรกเอาไปก่อน120 ล้าน แล้วปีต่อไปเอาใหม่
ไปแล้ว ไปแล้ว
พ่อเลยท่าคนไทยได้จ้ะ
งานนะพ่อ พ่อภาพรีวิววันที่28สองคนกับพ่อแจ้งกันแล้วไปแสนสุดยอดเลยไม่ธรรมดาครับบอกเลย บอกเลย ไม่ธรรมดาลูกสาววันนี้ลูกสาวกับพ่อนะไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาครับไปรีวิว ของที่ผม นะครับหางสองแล้ว ไม่ธรรมดาเลย ไม่ธรรมดาลูกสาว ลูกก็คือลูกนะครับแล้วมันมากกว่าค่าตัวอีกแล้วก็คือพี่น้องเห็นหมดนะว่าแม้กระทั่งไปงานมินิแต่ว่าจะรู้ที่ธรรมดาก็ได้อยู่แต่ว่าธรรมดาแต่ว่าเอาไปพิเศษสำหรับลูกนะเล็กเท่าเล็กก็ไปแค่ไปจักมืออย่างเมื่อกี้นี่ มินิคอนเสิร์ตใน500,000กว่าบาท
ไปเดือนครึ่งดิจ้ะ
นั่นแหละ ครับการจะไปรายการก็ไม่ได้หลายหรอกครับไปรายการอันนี้พูดให้ฟังแบบตรงๆนะหลายคนจะว่าโอ้ไปรายการแล้วได้ตังค์เยอะไม่ได้ตังค์เยอะนะครับแต่ว่าทุกคนเพื่อไปก็คือเป็นการต่อยอดเป็นการโปรโมทต่อยอดนะครับถ้ารายการไม่ได้หลายหรอกครับแต่ว่าไปรีวิวสินค้าโอเคครับ